ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
สวัสดีค่ะนัชชาพาโชคเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้พามากราบคารวะปู่
อันหน่วยดิบบ่มีที่มือนี่บ่มีหน่วยดิบเลย
อยู่ดอนปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะตำบลสุมเสาเนาะค่ะ
จังได้ก็บ่โลนครับตายิ้มมากเลยนี่ครับโอ้ครับผมมีปีแน่
ตัวที่ต้นนี้น่ะ FC ได้โชคตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับได้ตกตลอดครับผม
แมนจ้ะ
ครับได้ตกตลอด
อันนี้สี่หน่วยสุกสี่หน่วย
ค่ะ
แสดงว่า40เหรอเกวัน
แม่นสุกแล้วเนาะ
ครับผม
สุกเต็มที่แล้วพร้อมเลยยิ้ม
ครับครับครับมาติดตาม
ค่ะ
พร้อมรับประทาน
เอาค่ะ ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม
ค่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ
มึงยังได้หน่วยกับพี่พี่เดียว
ค่ะแม่ครู
ดีขากลับก็เลยแวะมาทางนี้
ค่ะพอดีค่ะกลับเป็นทางผ่านนะคะก็เลยแวะมาคารวะปู่นะคะ
เราไปให้โชคให้ลาภให้โชคให้มานี่กูเด้อให้ได้ได้เฮ็ดได้สร้างต่อ กับกูเด้อสาธุสาธุสาธุเกือบก็ได้ซื้อให้กูแล้วติ
เอ้าเกือบปูเกือบปูเข้าไป
เกื
หาย
ใส่ละ
อบก็บ่เห็นนะครับ
แล้วคนเอาไปแล้ว
เกือบเสีย
ครับ
มันไม่ไทยได้เกือบเชียร์
ยิ้มเราไปหน่อยนะครับ
เกือบหายเกือบหาย เกือบผู้หาย
อ้าวหายแล้วค่ะ
เกือบหายบ่เกือบหายกลายเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นศูนย์
เอา
รองเท้าหาย
ครับผม
ค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะ
รองเท้าเบอร์ 90เนาะว่าหั่นเนาะ
รองเท้าเบอร์ 90
ค่ะ 90นะคะรองเท้าปู่
เรียกว่า 60
กลับหัว
ครับรองเท้าเบอร์ 90โอ้เบิ่งเสียปูเฮาด้วยเสียมักห้อมแม่ที่คิดฮอดเล่าเด่นมาเห็นบ่ครับ
งวดนี้ตัวใดล่ะปู่ เออเสือ
เสียตัวแดงๆนะเสียมักห้อมเพิ่น
เออ
ห้อง
ครับ
อันละปู่ละเสียสูคือเก่าละ
ครับ
เป็นมากราบคารวะเนาะผ่านมา
ครับ
ครับผม
สถานที่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยแวะมากราบปู่ เข้ารูปบูชาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อยู่บริเวณแห่งนี้เด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอพรขอโชคขอลาภให้ FC ทั่วโลกให้ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันกับแม่ครูด้วยบุญบารมีปู่ตา ปู่ชีพขาวปู่บุญคุ้ม หลายพระองค์ที่ได้ ให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างใน ชาตินี้นะ ให้ได้เฮ็ดต่อไปเด้อปู่เด้อกำลังสร้างท้าวกุเวรให้สำเร็จเสร็จสิ้น ให้ปู่ดลบันดาลนั่นล่ะให้ลูกหลานทั่วโลกนั่นล่ะปู่ได้สู้ผู้สู้คนลำลำรวยๆบ่เป็นใดแต่แม่ครูให้ได้หมดสู่คนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
โดยเรื่องบันดลบันดาลเนาะ ปู่วางได้มื้อนี้ บ่ให้จุดธูปติปู่ เขาบ่มีธูปเดี๋ยวธูปมาจากเก่าดอกเด้อ
ถูกไม่เก่าดอกก็เจ๊
ทูบโอเอาทูบนั่นเอา
นี่เจ๊ว่างนี่เนี่ย
เออธูปเก่า
ทีมสมทีมสมเนี่ย
ให้แม่ครูจุดธูปคารวะ
มากะ
ทีมสมนี่ไหม
ปู่
นี่ไหมทีมสมนี่ไหม
ธูปเนี่ย ไฟแช็กมีบ่บ้านจุดไฟแช็กไปจ้ะ ขี่รถแดงมาปู่ขี่รถแดง
ครับอ๋อครับผม
ทะเบียนมาแดงก็คือ
0271ค่ะ 0271
ครับผม
0271
ค่ะ
0271นะคะ
อาสิแม่นงวดนี้ก็บ่จักเด้อ
20หรือ 02
ครับผม
071เนาะค่ะ
อ่า
ค่ะ
0271
แม่นบ่
ก็ลองเบิ่งไว้
ครับผม
แม่นบ่
เสี่ยงไว้มื้อนี้มาทำบุญเนาะค่ะเอารถแดงเข้ามาคือเก่า
ครับ เอามาแดงมา
ค่ะ
2071
คือเก่า
มื้อนี้เพิ่นทักก็ออกเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
สิแม่น
ครับผมออกกันดีไหมคู่17ไหมครับออกกันดีครับ
ทัก บ่ ออกแล้วบ่
ออกเมื่อกี้เดียว
ครับออก
โอ้ย
งามหลาย
ค่ะเป็นม้าแดงของปู่
ออกแล้วออกอีกได้คือเก่า
ครับ
นะคะ
บ่เป็นหยัง
ครับผม
ออกแล้วออกได้คือเก่า
อยู่นำอยู่ขั้นมาแดงของพ่อและขั้นได้เฮ็ดบุญกับขั้นนั้นละสันว่าแม่นอีหลี
เรา เราให้โชคคือเก่าล่ะ
ครับผม
ครับผม
ปู่
717 119
เราบ่ถิ่มบ่ปะบ่ละบ่ไล่คือเก่า
อืม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะได้มากราบคารวะเนาะค่ะสถานที่ ดอนปู่ตาเนาะค่ะ
คันบ่แวะก็บ่คือนะแม่ครูเนาะเพราะว่าก็ผ่านมา
มันก็แล้วแต่โอกาสล่ะค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางที่หันเฮาบ่ฟ้าวบ่เร่งด่วนก็พอแวะได้ก็แวะเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็แล้วแต่ปู่เพิ่นพาแวะก็ได้แวะค่ะ
ครับ
เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะแต่แม่ครูได้ เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะก็คือได้นี่ล่ะตอนแรกก็มาขอปู่นี่ล่ะปู่เพิ่นพามาเนาะค่ะปู่ชีพขาว
ครับผม ครับ
ครับผม
ค่ะพาแม่ครูมา มาขอพรจากปู่ตาคือเก่า
ครับผม
จุดเทียนให้ด้วย
ครับแม่ครูจะจุดธูปเก้าดอกไปคารวะปู่เนาะครับเนาะผ่าน
ลูกหลานมาคารวะเด้อปู่เด้
ลูกหลาน
อ มาขอพรจากปู่ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขมีลาภมีสุขมีหมาน สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกหลาน ได้สุขได้ลาภได้เฮ็ดบุญต่อไปเด้อปู่เด้อนับ
นะครับเสียงยัง
ตื่นเสียงไอ้พ่อน
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้
เอาเสียงลงก่อน
ตื่นเสียงไอ้พ่อน
เสียงผู้ใดแหลมๆเนี่ยเสียงไอ้พร
นั่งปากเวีย
ครับ
ฝากแม่
นางปากแหวมาเลย
ครับผม
นี่ล่ะกราบไหว้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มากราบมาไหว้ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สาธุสาธุ
สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ ปู่เพิ่นก็เบิ่งเฮาคือกันล่ะ
ครับผม
ครับผม
ก็ เบิ่งกันไปลูกหลานก็ขอพรเด้อปู่เด้องวดนี้ให้ได้ก็ให้ได้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
ทะเบียนมาแดงก็ 2071
ก็ปู่ว่าจังไดก็ สิได้จัดนำมาล่ะคันปู่อยากให้มาหลอกมาล่ำมา
ครับผม
ล่ำถวายก็ได้เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงเนาะแล้วแต่ปู่เพิ่นสิ
ครับ
บัญชามา
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้แม่ครูขี่รถมากค่ะ0271นะคะ 0271
02ครับผม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จุดธูป
20
20ด้วยเหรอ
ฮะ 0 02
2071 2071
2071 02อันรถเบนซ์ค่ะ
เออ
20ครับ
20ติ 2071
20ผมไม่มา 20
เอาปูกลับให้ได้ปูกลับให้
แม่ครูว่า
กลับ
ญาติ
202 ติ271
ไป
ครับปูกลับให้เลย
ติแม่ครูว่า เอาก็บ่แน่ละครับปู่พาวาเนาะค่ะ 271ค่ะเพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ให้3ตัวตรงค่ะ
ครับ
ครับ
เนี่ยล่ะหาแรงบันดลบันดาลแต่เก่าค่ะ
กลับเอา
ครับ
ห้องขึ้นมา3ตัวตรง978แล้วก็ว่าครับเดี๋ยว
ครับ
978นะครับ
เออ
ห้องขึ้นมา 978 70หมู่นั้นเพิ่นก็
ครับ
ครับผม
ว่าไป หาเทียเพิ่นก็ว่าไปเพิ่นก็
เลขธูปเนาะบ่มี
แต่เก่ามันก็ได้นะคะเพิ่นมาปล่อยแต่กี้ก็ 3ตัวตรง2ตัวตรงนะคะเคย
เลขธูป
ครับผม
ได้ บุญบารมีนำปู่นะคะเฮาได้เฮ็ดได้สร้างคู่มือนี่
ครับ
ก็แล้วแต่ปู่พาวาเนาะ
ครับ
ฮะ จังซั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ FC
ครับผม
ครับ
เนาะพอหอมปากหอมคอ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เบิ่ง
ปู่สาธุ
ผมครับ
บรรยากาศนะคะ
ลง
สาธุสาธุ
สาธุขึ้นรถแดง
ครับแม่ครู่จะพาลูกศิษย์ลูกหาครับ
970 ลงแล้วสิเนาะ
แม่บ้านนะครับได้แวะมา
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะยอด กฐินวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไหเนาะค่ะ 40,513 บาทเนาะค่ะแล้วก็เลขธูปที่แม่ครูได้จุด อยู่วัดนะคะธูปเสี่ยงทายก็428นะคะ ค่ะแล้วก็ยอดรวมนะคะยอดรวมของ กฐินของแม่ครูแล้วก็ของไทบ้านนะคะรวมกันเป็น 146,262 บาทนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นยอดทั้งหมดเนาะค่ะของ มื้อนี้นะคะ ของต้นกฐินมื้อนี้ ค่ะเราก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
เห็นเลข8ค่ะก็87เนาะนี่มาทายเพิ่นว่า 87
เจ็ดเป็นไทยนะครับเนาะครับผม
ค่ะหาเพิ่นเอาไปเสี่ยงเนาะหา
มันจากหมดจะหน่อย
ครับ
ได้เนาะ
เดี๋ยว
ผมมันจะมีจังน้อยครับ
แต่ว่าเย็น78 นะครับ
นี่น้องหญิงมาไทย
87
87
ครับ
87
ครับผม
โอ้บรรยากาศร่มเย็นดีเนาะครับเนาะครับอยู่
ชมบรรยากาศ ครับผม
ดอนปู่ตาเฮา คือต้นตำรับดอนปู่ตา
นี่
ที่แม่ครูมันเคยพาเคยมาโชคหาอยู่หลาย
อันนี้ก็แปดคือกัน
โอ้ค่ะ
7กับ1ตัวเดียวกันนะคะเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะไม่เห็นปะ
ค่ะเห็น
มองกับแปดมองกับไม่คู่กับแปดคือกัน เข้าไปถ่ายใกล้ๆ ต้องยืน7กับ1ตัวเดียวกันทางนี้แต่เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ8นี่7แต่ว่าตัวข้างหน้านี่เห็นปะเจ็ดงอ71
เจ็ดมันก็ผ้าแดงแล้วเจ๊
นี่
มีสี่หน่วยครับ
แต่ว่าเจ็ดม่วงมันไม่ของเจ็ดม่วงก็เป็น4
หน่วยเลยครับสำหรับ
เห็นปะล่ะ
ที่สายตกกับกิ๊กนะครับ
เห็นปะ เป็น7ปะ71กับ8 7
อย่าไปมืด
คุณแคปหน้าจอไว้
มีสี่หน่วย คือก่อนอะไรมาสี่หน่วย ไม่ได้ มีหน่วยแดงสองหน่วยเขียวสอง เกวันยังไม่ยอมอยู่เกวัน
<laughs> เจวันยังบ่ยอมนะคะ
ติดตามต่อ ครับเกวันเห็นเลขแปด
เอ้ามันอยู่ใส่
เกวันเห็นเลขแปด เกวันกับแตงโมซองคักซองแน่ครับพี่น้อง
กล้องมัน
มาพี่ ไอ้เยี่ยมเห็นมัน
กล้องมา
เกวันเห็นเป็นตัวไหน โอ้ยอย่างงามได้เกวันมัน8 7เห็นบ่คือแม่ครู่บายเลยครับ
แต่ว่าเลขนี้เลข1
นั่นนี่เลข8ครูรู้อยู่
ไอ้ยิ้มเห็น1มัน
ครับโอ้นึงอยู่ห้องกันบ่
ไอ้ยิ้มทายแบบบางทีบ่เสีย
ปูของสัตว์ดูปู
เนี่ย1นี่1นี่ 187
187พี่น้องอ่ะเกวันเขียนเป็น187เดี๋ยวแอดยิมจะเขียนเป็นตัวเลขครับลงให้พ่อแม่พี่
ค่ะมื้อนี้เป็น
ค่ะ
น้องได้เบิ่งได้ชม
ตัวเลขอยู่เนาะค่ะบ่เป็น
187 เนาะค่ะ
ครับ
ตัวโลกค่ะ
ที่เจวันเห็นอยู่ต้นไม้เนาะค่ะ
ครับผม
มันเนี่ยได้พอ1กับ117จะตรงกับมาแดง
ครับ
แม่ครูแม่นบ่
ครับ187ไปทางทีมงานรอคอยครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกๆท่านนะครับได้ที่เสียสละเวลาอันนี้ค่าครับเข้ามาติดตาม
ค่ะ
เบิ่ง กำลังใจให้ทางช่องครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนัชชานำเนาะค่ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ
ก้อย ก้อยฮ้อนหลายว่าซั่นว่าอยู่ไอ้ทางท้ายรถครับอ่ะแต่คลิปก็ขอจบคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาว